สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษ ผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน ทางช่องเนี่ยเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ การแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดใครไม่ทราบนะคะ สามารถที่จะ ใส่วันเดือนปีเกิดและเวลาที่คุณเกิดตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เรามาอัปเดตดวงดาวของเดือนสิงหาคมกันนะคะ วันที่ แปด สิงหาเนี่ยมี New Moon นะคะ ในราศีสิงห์เรือนที่ห้า เรือนที่ห้าหมายถึงเรือนบุตรนะคะ หรือการนำผลงานออกสู่สาธารณะนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณ ใครที่อยากจะได้บุตรมีโอกาสได้บุตรได้ แล้วก็อาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับบุตรของคุณ คืออาจจะสอบติดหรืออาจจะ ได้รับรางวัลอะไรบางอย่างได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณต้องการเหมือนกับว่า นำผลงานของคุณอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณหรือเปิดร้านใหม่ๆทางออนไลน์นะคะ คือตอนนี้ถ้าบอกว่าเปิดร้านตามปกติก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากเนาะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มต้นขายอะไรบางอย่างออนไลน์เนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณเป็นเขาเรียกว่า อาจจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็ วันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีตุลเรือนที่เจ็ดนะคะ คือเวลาดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวของการเงินนะคะ เป็นดาวของความรัก ใครที่เป็นโสดมีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจนะคะ หรือใครที่มีปัญหาความรักอยู่ มีโอกาสเคลียร์กันได้นะคะ และทีนี้ เรือนที่เจ็ดหมายถึง partner ก็คือคนช่วยเหลือคนสนับสนุนนะคะ บางทีผลงานของเราเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับเราขายอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพื่อนๆของเราที่ช่วยเราซื้อนะคะ ในช่วงแรกๆ คือมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนนะคะ ผลงานอะไรต่างๆ อาจจะมีคนช่วยผลักดันคุณนะคะ ให้ผลงานคุณเนี่ย เหมือนกับถ้าเกิดคุณทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งตีพิมพ์นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คือจะมีคนช่วยนั่นเองนะคะ และทีนี้ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหานะคะ ฟูลมูนในราศีกุมเรือน สิบเอ็ด เรือน สิบเอ็ดเนี่ยหมายถึงสังคมเพื่อนฝูง connection ใหม่ๆนะคะ อย่างที่บอกว่าดาวเวลาเขาเดินเขาค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กัน เวลาเรานำผลงานออกไป แล้วก็มีเขาเรียกว่าพอมี full moon ปุ๊บ กลายเป็นว่าคนใหม่ๆ ลูกค้าใหม่ๆ กลุ่มคนใหม่ๆ มีโอกาสเข้ามาหรือตัวเราเองเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่ม เขาเรียกว่าสังคมใหม่ๆนะคะ เพิ่ม connection เข้าไปนะคะ และทีนี้ เรามาดูไพ่กัน ไพ่ตรงกลางนะคะเป็นไพ่ The Tower The Tower มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยอาจจะได้รู้เรื่องราวบางอย่างนะคะ เรื่องราวบางอย่าง ที่ มันอาจจะทำให้เราตกใจนะคะ อาจจะเป็นงานบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากทำมันนะคะ เราไม่ได้อยากทำมันเลย ก็คือเรา เราไม่อยากทำแต่ทีนี้เหมือนกับว่าเอออยากจะบอกว่าให้คุณทำไปเถอะนะคะทำไปเถอะ นะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียดคุณกังวลคุณมีความตั้งใจนะคะที่อยากจะทำอะไรบางอย่างแต่เหมือนกับว่ามันไม่ได้ทำนะคะ ก็บางคนอาจจะทำงานอยู่กับบ้านมากขึ้นนะคะก็คือมันมีไพ่สี่ ไม้เท้าเข้ามานะคะหรือเรื่องที่บ้านอย่างที่บอกคนที่เคยมีปัญหานะคะก็อาจจะ เขาเรียกว่าปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไขนะคะ แล้วก็ ตอนนี้มันถ้าเกิดพูดถึงเรื่องงานเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันมีอุปสรรคเนาะงานบางอย่างที่เราอยากจะออกไปเราอยากจะทำเราก็จะไม่ได้ทำในตอนนี้ หรือมันมีอะไรบางอย่างถ้าเราทำงานอยู่รู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เติมเต็มเราแล้วทำให้เราเนี่ยอยากจะออกไปจากตรงนี้ซึ่งถามว่ามันออกไปได้ไหมออกไปมันก็ไม่ไม่ได้ดีอย่างที่เราคาดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นลัคนาเมษเนี่ย ดวงของคุณจะดีจริงๆอาจจะเป็นช่วงปีหกหกเนาะ เพราะว่าตอนนี้ดาวเขาก็เริ่มถอยหลังและเดี๋ยวพอเขาเดินหน้าเขาก็จะอยู่ในเรือนที่สิบสองของคุณมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณตกตะกอนความคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอยากทำอะไรคุณต้องการทำอะไรนะคะ ทีนี้อาจจะเป็นงานที่เขาเรียกว่าใบนี้นะคะก็เป็นงานที่คุณต้องทำสองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะอาจจะมีงานสองอย่างเข้ามานะคะ ก็เขาเรียกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คิดกังวลมากเครียดมากนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีงานบางอย่างเข้ามางานที่เราไม่ได้อยากทำนะคะแต่ก็คืออยากจะบอกว่าให้คุณทำไปก่อนทำไปเถอะ งานบางอย่างนะคะก็เหมือนกับว่า ไพ่หก หกเหรียญเนี่ยมันรู้สึกว่าเราอะ ทำไปแล้วเราไม่ได้อะไรกลับมานะคะเหมือนเราทำไปแล้วมันเหมือนกับไม่ได้มีผลตอบแทนอะไรนะคะในช่วงเวลานี้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าให้คุณทำไปทำต่อไปเรื่อยๆนะคะทำทำต่อไปไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ และทีนี้ไพ่สนับสนุนสามใบนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Hermit The Hermit เนี่ยหมายถึงความรู้ความสามารถสิ่งที่คุณมีความเชี่ยวชาญสิ่งที่คุณมีความชำนาญอยู่แล้วนะคะงานงานนั้นถ้าคุณอยากจะทำรับรองว่าคุณจะได้ทำนะคะตอนนี้ในไพ่ The Hermit อาจจะเป็นช่วงอนาคตอาจจะต้องรอนิดนึงอาจจะเป็นช่วงกันยายนก็ได้นะคะเพราะไพ่ The Hermit หมายถึงราศีกันนั่นเอง และทีนี้ไพ่หกเหรียญเนี่ย มันก็พูดถึงนะคะ มันมันเป็นไพ่ใบเดียวกันนะคะก็คือเหมือนกับการทำอะไรเรารู้สึกว่าเราทำแล้วลงทุนแล้วมันหายไปหรือว่าความสามารถของคุณ คุณที่มีความสามารถอยู่แล้วเหมือนกับว่าทำไปมันก็ไม่ได้มีผลตอบแทนอะไรกลับมาในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะแต่ทีเนี้ยเขาเรียกว่าไพ่ The Justice เนี่ยเขาก็มีตาชั่งเหมือนกันคือมันจะต้องมีความยุติธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำไปรับรองมันได้ผลตอบรับกลับมาแน่นอนแต่ทีนี้อยากจะให้คุณรออีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะอย่างที่บอกว่าดวงดาวเข้าสู่เรือนที่เจ็ดสำหรับคนที่มีปัญหาครอบครัวอาจจะมีเขาเรียกว่า อาจจะรู้เรื่องราวอะไรต่างๆมาในเรื่องราวที่มันไม่ค่อยดีเนาะก็อยากจะบอกว่า มันมีโอกาสที่จะได้คุยกัน แก้ไขกันนะคะเรื่องราวผิดพลาดถ้าบางครั้งเราให้อภัยได้เราก็ให้อภัยนะคะ แต่ทีเนี้ยมันมันเหมือนกับว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณจะตัดใจหรือจะทำอะไรเนี่ยอยากจะบอกว่ามันทำไม่ได้ มันเหมือนกับว่าคุณอยากจะออกไปใจจะขาดแต่มันเหมือนกับว่าคุณไปไม่ได้คุณไปแล้วคุณก็ต้องกลับมามันเหมือนเป็นวังวนเนาะ ก็คืออาจจะเขาเรียกว่า ตอนนี้คุณอาจจะทุ่มเทความรักให้ใครสักคนหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อะไรกลับมาเลย นะคะเหมือนกับว่าทำอะไรไปเนี่ยมันก็เหมือนกับโยนหินลงแม่น้ำอ่ะ คือมันไม่เต็มอ่ะ นะคะถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบนั้นอยู่ ก็ให้บอกตัวเองว่า ทำให้ดีที่สุดนะคะถ้าเกิดความรักครั้งนี้มันไม่ใช่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเองช่วงที่ดีของคุณคือปีหกหกนะคะถ้าเกิดช่วงปีนี้ความรักคุณขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะคะก็ ไม่เป็นไรนะคะทำให้เต็มที่นะคะทำให้ดีที่สุดนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสมีความรักเข้ามาแบบปุบปับนะคะอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะลัคนากรกฎนะคะชาวต่างชาติต่างภาษาทหารตำรวจนะคะมีโอกาสเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดี ไพ่ The Tower เนี่ยอาจจะเป็นความลับที่เขาไม่ได้บอกคุณนั่นเองนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ ก็ เจอกันเดือนหน้านะคะขอบคุณค่ะ